สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติม SausageMan ราคาถูก ตอนนี้ทาง Top Up Gamer ได้มีบริการเติมเกม SausageMan แล้วนะครับ ใช้เพียงเลข ไอ ดี ในการเติมหลังจากนั้นนะครับ รอเพียง ห้าถึงสิบ นาทีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมใช้บัตร Razer แท้ทุกใบนะครับ ไม่มีโดนแบนปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ และทางร้าน Top Up Gamer นะครับได้มีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ เช่น อาร์ โอ วี Free Fire Hearthstone Pubg Mobile Legends of Runeterra LOL Wild Rift เพียงคุณแอดไลน์ไปที่ แอท Top Up Gamer นะครับอย่าลืมเครื่องหมายแอดด้วยนะครับไม่งั้นจะหาไลน์ไม่เจอนะเติมถูกเติมเร็วเติมปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้อง Top Up Gamer ครับอย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะครับ
มีคนไหม
โอ้ลงไปแล้วมันลงไปแล้ว
ชิบหายแล้วเรา
มันลงไปแล้ว
อย่าไปหยองอย่า
ทำไงอ่ะ
มันลง
ไปหยอง
ชิบหายแล้ว
ฝั่งนี้ค่ะ
อย่าไปเหยียบ
เรา
อุ้ย
เฮ้ยกูหล่นไปกูหล่น อ้าวกูหล่นคนเดียวแจ๋วดิ
น้องหนึ่งเหลา
เฮ้ยเว้ย กูทำไงวะเนี่ย
<laughs> ฝั่งนี้มีคนไม่ใช่เหรอวะ น่า
ล่อมัน
ตายหมด
เอาหมดแล้วเหลา
มันตายเลยอ่ะ
งั้นลงไปหาพี่ก้าวเลยเหลา
เออ
กูอยู่คนเดียว
ไม่ต้องฟาร์มแล้วเหลาพี่ก้าวอยู่สาวหลายเหลา
พี่กาวอยู่ไหนอ่ะ อ๋อ
หนัก หนักเลย
<laughs> มีคนเปล่า
ทำไมกูหล่นน่ะ ไม่มี
พี่กากไงมันหล่น
เออโอเค
<laughs>
เฮ้ยใครลงมาตกใจ
ผม ผมเองเหลาพี่บ่าวเหลา
<laughs> ตกใจ
ยิง flare นะ
<laughs>
ยิง flare นะ
ได้เลยเหลายิงเลยเหลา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 พี่บ่าวเป็นคนใต้นี่
พวกเป็นคนใต้เหมือนกันนี่
คนบ้านไหนนี่
คนนคร
นครศรีธรรมราช
โอ้นครราชสีมา
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ต้อง
เฮ้ยไอ้เชี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่มัน มันไม่ใช่ตับนี้หรือบอกว่านครปฐม
เอาละ เอานครปฐมเลย
<laughs> ไม่ทันแล้ว
โอ้มา
มันไม่มันไม่หาแล้ว
มาเดียวกัน
เดี๋ยวยิง flare gun เลยนี่แล้วใครยิง flare gun อีกลูกวะเหรอเรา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 
มีลูกอะไรนี่ลูกเดียว อ้าวแล้วนี่ใครยิง
อ๋อ อันนี้พี่บ่าวยิงเองน้องบ่าวเรา
น้องนุ้ยน้องนุ้ย น้องนุ้ย กูยิงกับเรียงน้องนุ้ย
แล้วผู้ชายเขาเรียกน้องนิ้ว
เฮ้ยไอ้เราใครวะ
ของเราเรา
เฮ้ยของหนูของหนู
อุ้ยออฟ
ขอออฟเรา
ไอยเอาเอ็มพี่เอาเอ็มซีให้เอาเอ็มซีให้พี่เอาอักมา
กระเป๋าหนูไปด้วยนะ
ขอ
เอาเป่าขึ้นไปเป่าขึ้นไปก่อน
ขอออฟ
ไหนเป่าวะ
ขอออฟเราพี่บ่าวเรา
ถอดเป่ามาดิ ไหน
ไม่เหลือ
นี่ไง
เป่าเออเ
อะไรเนี่ย
หนูถอดแล้วเนี่ย
ออโอเค
อืม โอ้
สโคปไกลไม่มีเลยเรา
สิบห้าไงคูณสิบห้า
เพิ่งเริ่มเกม
เอาเปล่าเนี่ยเอาดิ
ไอ้บอสมึงห้ามเก็บของกูกูยังไม่ได้ได้เกาะได้
ใครยิงพี่ดิวยิง
นี่นี่
หมวกเลยมึงห้ามมึงห้ามเด็ดขาดเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาแป๊บนึง
นี่ สโคปคูณสิบห้า
เดี๋ยวไปดูกล่องผมก่อน
เสร็จแล้วก็ไปเลยนะเดี๋ยวมีคนมา
มันยังไม่ตกเลย
กูรู้มึงคิดอะไรอยู่ไอ้บอส
ไม่แฟนการนี่ของพี่ปะ
แฟนการนี้ของกู ของกูแล้ว
เฮ้ยเชี่ยไม่ใครมีคูณ
มีคุณสี่แล้ว
มีคูณส่งคูณสามไหม
มีคุณสี่แล้ว
เอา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 
เอาเอาคุณสิบห้ามาแล้วพี่บ่าวนี่แล้ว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 
วางไว้แล้วเมื่อกี้
ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาแป๊บนึง
เดี๋ยวเดินเดี๋ยวเดินเอาไปเสิร์ฟ
เก็บอันนี้ก่อน
เก็บไปแจก เก็บไปแจก
ใช่เหรอ
นี่ไงจะครบคูณสิบห้าอยู่นี่ ไหนวะ
ไปไหนต่อวะเนี่ยแบบเนี้ย
อ้าว
เอาคูณสี่ไปเลยเหรอพี่บ่าวมีเก็บเสียงหรือเปล่าเหรอ
เก็บเสียงอะไร
เอ อาร์ เหรอ
อ๋อมีมีมี
น้องบ่าวขอน้องบ่าวใส่ได้อันเดียว นี่พี่บ่าวเอาอันนี้ไปเลยนี่ นี่เลยพี่บ่าว แฟตไฮเดอร์
มีแล้วเออเอามาเอามา
มี เลเซอร์ด้วยนี่
ยู เอ็ม พี ไปน้อยหมด
เรารีบไปจากตรงนี้นี่เดี๋ยวเราจะโดนตีเอานะ
ไปไหนอ่ะ
ไปวัดเทพ
Marking target location.
สายรุ้งนี่
เอะ แตมเอานี่ป่ะ
โอ้ไกล
ไทม์สี่
เอาครับ ค่ะอย่างเดียวเองตอนนี้
ไหนวะเลขอะไรวะ เลขสองอยู่ข้างบน
อยู่ <gasps> ข้างบน
มีคูณสี่เหลืออีกอันนึงนี่มีใครเอาบ่
ข้ามไปฝั่งนู้นก่อน
เอาเอา
ไม่มันต้องไป
อะไรพี่มีแล้ว
มันต้องไปทางไหนอ๋อ
เอา เอาอีก
เฮ้ยแบงแบงแบง
เอาไปไหนอะ
ไปวัดเทพสายลุง
เราไม่เอาไอ้นี่เหรอ
เนี่ยเดี๋ยวรอตรงนี้
ท้ายอะ
เฮ้ยขึ้นยังไงวะเฮ้ยมีใครกระโดดอ่ะเฮ้ยมีคน
ขอต้อง
อ้าวเชียแล้ว
ฮะ
ไอ้ยนไทยพี่ยนไทยสี่ตรงนี้นะตรงตรงตรงนี้
โอ้ยคนเต็มเลยคนเต็มเลยเรา
มีคน
คน
ไหน
โอ้โหพุ่งพุ่งมา
คนเต็มเลยเรา
อ๋อ
โหแล้ว
เอาไอ้ดรอปดิ
เจ็บสองตัวแล้ว
ชิบหาย
ต้องเอาแล้วน้องเบา
ข้ามไปยังไงอะตอนเนี้ย
น้องเรา
นั่นน่ะดิ
ช่วยยิงจากไกล
พี่ทางซ้ายทางซ้าย
น็อกหนึ่ง
ๆเจ็บเจ็บเจ็บชุดดำอะ
แม่แม่ มันเลือกยิงกูพี่ฮิวอยู่
ลงมาข้างล่างดิมึงลงมาข้างล่างดิมึงลงมาข้างล่างดิบอส อยู่ข้างล่าง ยิง ยิงน็อกไปสองกันนะเมื่อกี้
เฮ้ยไหนวะ
แม่พี่ฮิวอยู่ตรงหน้ามันเสือกเลือกยิงผม
ชิ
หมดแล้ว
เออน้องไปดี
บหายแล้ว
หมด
เข้าหลังเหรอหมด
หมดแล้วเราหมดแล้วเรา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 
มีนินจานะ
มีคูณปะมีคูณไหม
ไม่มีอะไรเลย
มีคูณสามเรา
ของ ของกรากมาก
มี เอ็ม สองสี่
ขอคุณอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่
มี เอ็ม สองสี่ด้วยพี่บ่าว
มาทำอะไร
อยากได้ อยากได้คูณตอนนี้เฮ้ยคูณเจอคูณหกแวบๆไปไหนวะ
เอา เราอยู่ที่เราเราพี่เอาคูณสิบห้าไปเลยดิ <laughs> เอาผมผมนี่อ่ะได้ได้ได้เดี๋ยวน้องบ่าวเสียสละให้
เอ้ยไม่เอาไม่เอา
เอาไปเลยคูณสิบ
ไม่เอาแล้ว
เอาไปคูณหกเอาไปเลยนี่เอาไป
พี่ทิวลิ้น
โยนแล้ว
ลิ้นลิ้น หมดแล้ว
โยนแล้วมึงจะเอาไม่เอาพี่บ่าวดิ
ไหนวะ ไหนอะ
นี่ไงอยู่ตรงนี้เก็บไปแล้วหรือเปล่า นี่ไง เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวละเดี๋ยวละ
แล้วกูต้องห่อลิ้นทำไมนี่ มี skill นินจาด้วยนี่ <laughs> เฮ้ยมีใครยิงนี่
บอทนี่บอทบอท
มาใส่ลงแล้วนะ
บอทแม่งยิงผมไปครึ่งหลอดที่หาย
ไม่มีคนยิงกัน
เรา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 
น้องนุ้ยใจเย็นน้องนุ้ย
มีคนยิงกันทุกคน
แป๊บนึงกำลังเติมไวอาก้ากำลังข้ามไปนี่
เอาเราไปรับอ่ะ
ไอ้นี่หนีไปหมด
ตอนนี้พร้อมบวกตอนนี้ยันแล้วนี่ยันแล้วโดนฝาแดงมาหม้อนึงนี่ ดูดิ ตอนนี้กำลังได้ที่เลยนี่ของเขาดีจริงๆเลย ยันแล้วยันแล้ว
ผมรู้ว่าเทพเบิ้มกู
ยันแล้วนี่ยันแล้ว
ไม่อะไรวะ ขับรถมาไหม
ขับรถมารับทุกคน ไม่อยากไปคนเดียว
ไปกันก่อนเลย
เทพเหรอ
เดี๋ยวพี่บ่าววิ่งตามไป
เพื่อนตายเพื่อนตาย
เฮ้ยโดนยิง
จอดตรงนี้ก็พอละ
มารับกันแค่นี้
อ่ะ ได้แล้ว ไม่อยากเดินคนเดียว อยู่ไหนวะ
อยู่ข้างบนหรือเปล่าเรา
ยังไม่เห็นอะหลังคา
ที่กูเจอมึงก็มึงเจอกู
หลังคา หลังคาเหรอเรามีเช็คเช็ค
แต่ยังไม่เห็นนะว่ามันอยู่อะข้างบนอะ
แมนให้สอดแมนให้โจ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 
อาจจะกำลังโยกของอยู่
เฮ้ย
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 มันยิงมาจาก
ซ้ายเหรอเฮ้ยนี่
ข้างหลังเรือ
มอง
ไง
ข้างหลังหลัง
โอ้โห
มันอยู่มองนี้มันอยู่มองนี้ โผล่มาน็อกแน่
ในบ้านก็มี ในบ้านก็มี
โอ้ยหืม
น็อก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 
น้อยตัวหนึ่งนี่น้อยตัวหนึ่งน้อยตัวเรื่องรุยรุยรุยยันแล้วยันแล้วถ้ายันแล้วพลังฝาแดงรู้จักไหม
หลังบ้านผมบินมาแล้ว นี่มึงเจอกู บ้านบ้านหน้าผมบ้านหน้าผม
เรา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 
เฮ้ยโอ้ยล้ม อ๋อบนหัวบนบอลบนชั้นสอง
เฮ้ยใคร พี่บ่าวยันเหรอ
เออ
เฮ้ย
เอาหน่อยเอาหน่อยชั้นสอง ชุบได้ปะคนหนึ่ง
ตายตายตายยันแล้วโอราโอราโอรา
มีคนมา
ใครเขาบินอยู่นั่น
มีคนมามีคนมาบอทหรือเปล่าไม่รู้ คนละยาไม่มีด้วยเอ้ยมีดีว่ะ
เมื่อกี้มีคนยิงเลเซอร์มาใช่พวกเราหรือเปล่า
ใช่ใกล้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 
ไม่ใช่
มีคนที่ใกล้น่ะ
ชุบแล้วชุบแล้ว ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงของหมดแล้วของหมดแล้ว
ว่าไม่มีอะไรเลย คูณหกก็ไม่มี
เฮ้ยให้มีคน ใครวะตรงนั้นน่ะ
บอท
บอดบอดบอด
บอทบอท
รู้สึกว่าปืนกูเสียงโคตรดัง
นี่ไงนี่ไง
ไหนไหน
หลังต้นไม้ตรงนี้
อุ้ยเลเซอร์
อ๋อ เดี๋ยวมึงเจอแล้วกูยันกูยันแล้ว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 เดี๋ยวกู ออกขวาแล้ว น็อก
เสียงใครน็อกวะ เฮ้ยซ้าย
หน้าผมหน้าผมอยู่หน้าผม
น็อกน็อก
ตรงนี้ตัวหนึ่งชุดแดง
หมด หมด
หมดหมด
โอเค
ร้าวหมดร้าวหมดร้าวสุดยอด
หมดหมด
ทำไมยิงไม่โดนบ้างอะ
เลย พวกเรามันเป็นพลังฝาแดงเอาสักยันไหมล่ะ
คูณหกเหลือใครเอาป่ะ
กูเอา
หนูเอา
เอา
อ้าว งั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวเราใช้คูณสิบห้าก็ได้
ผมเปล่า
เราเป็นผู้เสียสละ
นี่นี่ คูณหกอยู่ตรงนี้โว้ย
เออทำไมต้องดุด้วย
น้องบราว
ไม่ได้เลย
น้องบราวมึงมึงยันเหมือนกันเหรอมึงดุทำไมนี่
เลยยันเลย
เอาสักหม้อไหมล่ะน้องบ่าวจะได้อารมณ์เย็นๆสูตรนี้ไม่ขมไม่ขมหวานเจี๊ยบ
มีสุนเขียวไหมวะ
ยันทิ้ง คูณหกทิ้ง
เออว่ะ กระสุนหมดว่ะ ลืมดูเลย
โอ้โหพวกเจ้าไม่เป็นมืออาชีพเลยนี่ตรงนี้มีอยู่หกสิบลูก
Location.
เดินมาแล้วกัน แล้วกูเป็นเหี้ยอะไรต้องห่อลิ้นอีกแล้ว กูว่าจบเกมไปลิ้นกูเป็นเหน็บแน่นอนเลยนี่
เหี้ยลิ้นเด็กเลยวะ
กูจี้ว่ะ
เฮ้ยมึงขำอะไรวะ
เป็นเป็นแบบ
บนเรือปะวะ
คุณพลจะมาขำอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับผมไม่ใช่คนตลกนะครับ
เขาอยากเป็นเศรษฐี
ชนะสิชนะสิ
ชนะสี่ชนะสี่
บีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยมาขับวินมอเตอร์ไซค์อยู่ในกทม ไอ้ไข่นุ้ยอะ
เฮ้ย
อะไรไข่นุ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่
เฮ้ย
มันตอไม้หรือเปล่าพี่บ่าว
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหเห็นดำๆตอนแรกนึกว่าหัวคนนี่
โอ้ร้อน ร้อนหมดแล้ว
โอ้พี่บ่าวอันนี้หม้อเดียวกันหรือเปล่าเดี๋ยวร้อนเหมือนกันเลยนี่
ละบอ
เราไปดูบนเรือดีกว่านี่
ไม่เห็นอะบนเรือ
ตามเมื่อกี้ก็ไม่เห็นนี่แต่แม่งซัดมาหมวกแตกเลยนี่
ไม่เห็นนี่ตักหมูแตกเลย
เฮ้ยนี่ไงนี่
เฮ้ยมันบินเข้าไปแล้วบินเข้าไปแล้วตัวหนึ่ง
มีคน
สองตัวแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บิน
โอ้โอ้โอ้
บินไปไหน
โอ้เต็มโอ้
สามตัวแล้ว
น็อกหนึ่งนี่
ตรงไหนเฮ้ย
ตรงเรือ
หัวเรือ
เรือหัวเรือ
ในในเรือเลยเหรอ เฮ้ยมังกรมาด้วยโอ้โห
ใช่ โอ้มึง
มีมังกรมาอีก
มึงบวกกันเลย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 
ชาร์จกันไปเลย เออให้มันช้าก็ไปเองเลย น้องหนึ่งตีมังกร
เราเข้าเรือทางนี้ได้นี่พี่บ่าวพี่บ่าวมานี่พี่บ่าว
กำลังกำลัง
โอ้น้องทุกคนมันอยู่ในนี้มันอยู่ตรงนั้น ตายแน่นอนดูทรง ฉัน
หมดหมด
Help
โอ้สุด ยอด
หมดแล้ว
me help me help me help me
สุดยอดเลยพี่บ่าว
อยู่ข้าง
เอ้ยตัวโคลตี้มีโคลตี้มีอีกมีอีกโคลตี้
เอาพี่บ่าวมันมีข้างหลัง พี่บ่าว
หมดหมดอันนี้หมดของจริงหมดของจริงหมดของจริง
ชุบ ไปชุบไปชุบเบิร์ดไปชุบไปชุบน้องนุ้ยด้วย
ชุบ กำลังไปชุบกำลังไปชุบไหนวะ
น้อง
พี่นุ้ยตาย
น้องนุ้ย
จะตายแล้ว
น้องนุ้ยอยู่ไหนน้องนุ้ย
น้องจะตายแล้ว
น้องนุ้ยจะตายแล้ว
น้องนุ้ยรอ
สุดยอดเลยพี่บ่าวเดี๋ยวผมเลี้ยงหนึ่งหม้อ
ต้มย
เดี๋ยวผมเลี้ยงพี่บ่าวหนึ่งหม้อเลยเอาแบบหวานๆเลยฝาแดง
เดี๋ยวคนเดียว
เอาเหลือคนเดียวนี่เดี๋ยวมึงเจอแก๊งพลังใบ
<laughs> กำลังใบเควสเลยวะ เราต้องนี่แล้ว เมตาอินเดีย
เฮ้ยมันชุบเพื่อนมาสามตัวพี่บ่าว
อ้าว ชิบหายแล้ว
อ้าวขึ้นมาแล้ว
มันมาชุบกันตรงไหนวะ
เออชุบตรงไหน
ำต้มพี่ทิวขอบวงขอบวงหน้าพี่ทิว
ไหนขอบวงหน้ากู
มาร์คมาร์ค ไหนวะ
โอ
นู่นนู่นบักวะ
้
เออตรงนี้ไม่ทันชุบ
โอ้โหมึงไปชุบกันไก่โพด
อ๋อ
ไหน เรา sniper ก่อน
เห็นแล้วเห็นแล้วพี่บ่าวอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้านเราต้องเข้าวง
มันต้องเข้าวงเหรอแล้วต้องลงมาปะ
เห็นแล้วเห็นแล้วไปหลังหินตัวนึงหลังหินซ้าย
Marking target location. Spotted enemy.
ไหนวะ
น่ะหลังหินนั่นน่ะหลังหินนั่นน่ะ mark แล้ว
น็อกแล้วพี่เบา
ไม่เห็นหนูหรอวะ
ตายแตก พวกมันต้องมีปืนกันไม่ครบแน่ๆพี่เบาเหลือสองตัว ลุม
เหลือตัวเดียว
สกามมันเลดดอท
มันอยู่ในบ้าน
บีกระทา
ในบ้านในบ้านในบ้าน
ฟาดหัวมาเลยพี่เบาอย่ายิงมันฟาดหัวมันลุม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 
เอาปืนพกเอาปืนพกปืนพก
ลุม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 
ปืนพกยิง
โอ้ไอโหดปืนพกมันมันธรรมดาเกินไป
เอาปืนพกยิง
นี่ สุดยอดไปเลยกินไก่สามตาติดไม่ได้กินไก่กินไส้กรอกพูดผิดแล้วโอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบายจุ๊กรู